สำหรับใครที่กำลังมองหา coin ในเกม FIFA สิบห้า และ FIFA สิบหก พร้อมกับ ไอ ดี FIFA Online สาม ในเซิร์ฟเกาหลีนะครับผม ติดต่อได้ที่เพจ FIFA Ultimate Spoonie Thailand ได้เลย สะดวกรวดเร็วทันใจแรงกว่ายานอพอลโล ลิงก์อยู่ข้างล่างเลยครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับสู่channel GodGI FIFATV อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็มา Review แผน Barcelona สองพันสิบห้า สองพันสิบหก นั่นเองนะครับผมอ่าอ่าต้องต้องบอกก่อนว่าไอตัวผู้เล่นอ่ะมันจะเป็น ยุคผสมครับเป็นเป็นยุคของเป๊ปเป๊ปกัวเดลล่ากับยุคของหลุยส์เอริเก้ครับแต่แต่ส่วนมากก็จะเป็นยุคของของของอาของเป๊ปซะมากกว่าครับผมอ่ะเพราะน้องน้องน้องให้ให้ให้ยืมไม่ดีมาก็ ไม่ไม่มีกองหน้าปีล่าสุดเลยผมแต่ว่าผมไม่อยาก Review แผนตีตาก้าของเป๊ปไงผมเล่นไม่ไม่ค่อย อ่าต้องบอกว่าไม่ค่อยถูกถูกสไตล์ผมอ่ะเออคือว่าผมเล่นทีไรก็ เล่นเล่นแพ้ทีเหลือแผนตีตาก้าของ Barcelona นั่นเองผมก็เลยเลือกเป็นแผนของลุยส์เก้นั่นเองนะครับผมก็มีผสมตีตีตาก้านิดหน่อยนะครับผมแล้วก็ผสมของลุยส์เอริเก้นิดหน่อยนั่นเองผมเป็นเป็นแผนเป็นเป็นสไตล์กูเองผมสไตล์กูเองสไตล์พาโมนั่นเองนั่นเองนะครับผมโอเคครับมาดูตัวเล่นกันเลยดีกว่าครับ อ่า ตัวเล่นก็เนี่ยเป็นโกก็เป็นมาร์กอันเดเตสเตเกนเนี่ยเตสเตเกนนั่นเองนะผมก็บวกห้านะผมก็ขอบคุณไอดีน้องโอมด้วยนะครับผมโอมชีครับผมน้องบอกให้โปรโมทเฟซทีก็เอาไปเลยครับน้องก็ชื่อโอมชีนะครับผมก็โอเคครับ add ไปเลยครับแล้วก็แบ็คแบ็คของข้างก็จะเป็นอ่าดานิเอลเวสจับคู่จับคู่กับอาบิดาวนั่นเองครับผมบวกห้าอีกแล้วผมอ่าแต่เอาเวสน้องไอดีน้องเขาเอาเวสยังศูนย์เจ็ดอยู่เลยแต่ยังอยู่ยังอยู่เซบีย่าอยู่เลยครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมก็สุดท้ายมันก็ย้ายบาซ่าเหมือนเดิมผมก็มันก็คือตัวบาซ่านั่นแหละครับอ่าแล้วก็เซนเตอร์สองคนก็เป็นบีเก้กับมา มาเกวนั่นเองผมมามาเควนี่ไม่ใช่ยุคเป๊ปแล้วผมยุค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 นั่นเลยยุคเก่าแก่เลยนะครับผมอ่าจำจำชื่อโค้ชไม่ได้นะครับผมไอยุคปีสองพันห้า สองพัน สองพันหกอะไรไอที่ ไอที่ตอนยังมีเหยินอยู่ โอเคผมแล้วก็กองกลางตัวรับเป็นบุสเกตนั่นเองผมบวกห้าอีกแล้วผมแล้วก็ กองกองกลางสองตัวก็แน่นอนครับตอนนี้ก็น่าจะเป็นตำนานของบาร์ซ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับชาบี้กับเนสตานั่นเองผมจับคู่กันอ่าทำทำทำความประสบความสำเร็จกับทั้งบาร์ซ่าทั้งทั้งทั้งทีมชาติเลยครับเป็นกำลังหลักสำคัญของของทั้งสองสองอย่างเลยผมทั้งทีมชาติแล้วก็ทั้ง Barcelona นะครับผมอ่า แล้วก็กองหน้าก็เช่นกันครับไม่ไม่มีตัวของปีล่าสุดเลยครับมีแค่เมสซี่นะครับอ่าก็มีเมสซี่เอโต้ก็อองลีนะครับผมอ่าเมสซี่ก็บวกห้าเหมือนกันครับอองลีก็บวกห้ากับอ่าอองลีนี่ถือว่าค่อนข้างที่จะโหดเลยสำหรับอ่าบวกห้าในปีนี้นะผมอ่าแนะนำเลยปีศูนย์เก้าเนี่ยครับอ่าแล้วก็มาดูแทคติกบ้างว่าครับแทคติกก็จะเป็นประมาณนี้นะผมความเร็วเกมก็ค่อนข้างเยอะหน่อยการเล่นอ่าผมจะไม่บอกแล้วกันนะผมว่าอะไรเล่นเล่นเท่าไหร่อะไรยังไงครับแผนแผนนี้ปรับเท่าไหร่เท่าไหร่มีคนถามผมกันนะว่าพี่เราไม่บอกอ่ะอธิบายไม่เป็นหรือเปล่ามันไม่บอกผมที่ผมไม่เลือกบอกว่าผมอะไรผมอ่า ที่ผมไม่เลือกบอกว่าผมจะไปอธิบายในการเล่นจริงเลยนะผมในการดูไฮไลท์ว่ากองหลังกองหน้ากองกลางคนเล่นยังไงนะผมไม่ใช้แผนนี้อ่าถ้าเกิดว่าผมผมมาบอกว่าความเร็วเกมเท่านี้การส่งบอลเท่านี้นะการไล่บอลเท่านี้การกดดันเท่านี้นะมันก็ไม่เห็นภาพใช่ไหมครับผมอ่าผมก็เลยเริ่มมาเป็นการแบบว่าการพูดเลยว่าอ่าเนี่ย ถ้าเกิดใช้แผนเนี่ยกองกลางกองหลังกองหน้าควรเล่นบอลยังไงแล้วก็สไตล์บอลควรเป็นยังไงอย่างนี้อย่างนี้น่าจะดีกว่านะครับผมโอเคครับผมก็เข้าใจตรงกันนะครับโอเคครับก็แท็กติกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมแล้วก็โอเคครับไปดูไฮไลท์การทำประตูแล้วก็ แนวทางการเล่นแผนนี้กันเลยครับโอเค โอเคครับผมสำหรับแนวทางในการเล่นแผนนี้นะครับผมเริ่มเริ่มที่กองหน้าเลยนะครับผมกองหน้านี่อาจะเน้นอ่าเดี๋ยวก่อนนะผมหลายคนสงสัยว่าไฮตินตอฟมาไงก็คือเอาเวสเจ็บนั่นเองนะครับผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยไฮตินตอฟก็ลงมาแทนนะผมเพราะไม่มีตัวไม่มีตัวบาซ่าอีกเลยครับไอดีน้องเขาก็มีแค่สิบเอ็ดตัวจริงแค่นี้ครับอ่าโอเคมาเข้าเรื่องก่อนครับอ่ากองหน้าก็จะเป็นอ่าการผสมผสานนะครับผมอยู่อยู่ที่ปัจจัยหลายๆอย่างอ่าปัจจัยปัจจัยหลายๆอย่างนี่ขึ้นอยู่อะไรก็ขึ้นอยู่กับกองหลังเขาอะว่ากองหลังแต่ละนัดที่เจอเนี่ยมันเป็น สไตล์กองหลังของของคู่ต่อสู้เราเป็นยังไงครับผมถ้าเกิดว่าเจออ่าเจอกองหลังแบบรั่วๆหน่อยแบบว่าคอยกดดันหน่อยเงี้ยเราก็เน้นสไตล์แบบแทงทะลุแทงทะลุช่องให้กองหน้าครับผมแล้วก็ อ่าตักบอลหรือแทงตักบอลข้ามข้ามให้กองหน้าเราเนี่ยเพราะกองหน้า Barcelona ค่อนข้างเป็นเป็นเป็นที่ลือลือเรื่องแล้วว่าเป็นเป็นยังไงครับโหดโหดทุกตัวครับกองหน้าของบาร์ซ่านะครับผมแล้วก็อ่าถ้าเกิดว่าเจอกองหลังของเขาเป็นแบบสไตล์แบบรัดกุมหรือว่าแบบสไตล์แบบตั้งโซนแน่นนะผมก็ให้ให้เป็นสไตล์ทำชิ่งกันนะผมทำทำชิ่งสไตล์ตีดีจาก้าของของพี่เป๊ปเองครับอ่าทำแบบว่าทำชิ่งจนแบบกองหลังเขาตั้งตั้งตั้งโซนแนวรับไม่ทันนะครับอ่าทำแล้วแล้วก็ได้ประตูนั้นมาผมแบบที่สามถ้าเกิดว่าเจอกองหลังเจอกองหลังทั้งสองสไตล์ผมทั้งทั้งกดดันแล้วก็แล้วคุมโซนนะผมอ่าแล้วก็ เราก็เราก็ผสมเหมือนกันครับผมผสมแนวรุกของเราเลยก็คือ อ่าถ้าเกิดว่าเขาแบบว่าจังหวะไหนเขาเขากดดันเราเราก็แทงดูช่องให้กองหน้าไปเลยนะครับผมแต่ว่าจังหวะไหนเขา เขารับรับกลุ่มเราก็ตีตะกร้าไปเลยครับและจังหวะไหนเขาเล่นพร้อมกันสองอย่างเราก็ใช้ความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะไปเลยครับอ่าอย่างเช่นลูกนี้ครับนี่ครับใช้ความ แอปเอโต้ใช้ความเร็วที่มีเป็นความสามารถเฉพาะตัวแล้วก็บอลมาถึงเมสซี่ครับก็ยิงเข้าไปครับ เนี่ยเป็นการผสมผสานกันครับระหว่างความสามารถเฉพาะตัวการต่อบอลแล้วก็การแทงทะลุช่องครับผมแล้วก็ขึ้นอยู่ปัจจัยหลายอย่างครับผมอ่าขึ้นอยู่กับกองหลังเขาด้วยอยู่กับฝีมือเราด้วยนะครับผมอ่าจังแล้วก็อ่ากองกลางนะครับผมกองกลางก็ในแผนนี้ก็ถ้าเป็นตัวที่อ่าเป็นทำหน้าที่สำคัญอยู่หลายเรื่องเหมือนกันนะสำหรับกองกลางนะครับผมอ่าอ่าเป็นหน้าที่เป็นตัวทำทั้งทั้งทั้งการจ่ายบอลนะผมทุกอย่างทุกอย่างอ่ะสำหรับแผนเนี่ยกองกลางคือเป็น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 ส่วนสำคัญเลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเจอกองกองหลังของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเป็นสไตล์แทงแทงบอลหลุดเข้าไปใช่ไหมครับผมอ่ะเราก็จะให้กองกลางเนี่ยแทงบอลให้กองหน้าอ่ามันก็ จะทำให้ทำให้กองหน้าเข้าจบสกอร์ได้ง่ายขึ้นนะครับผมเพราะว่ากองกลางของบาร์ซ่าเป็นเป็นที่ลือเรื่องเหมือนกันนะผมว่าเป็นตัวจ่ายบอลแม่นแค่ไหนสำหรับชาบี้กับอิเนสตานั่นเองนะผมอ่ะและถ้าเกิดว่าเจอกองหลังแบบสไตล์รัดกุมกองกลางนี่ก็จะเป็นตัวแบบคอยทำชิ่งคอยต่อบอลแบบดีครับเป็นเป็นหัวใจสำคัญเลยสำหรับแผนนี้นั่นเองนะผมอ่ะ อ่าแล้วก็กองกลางก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะผมสำหรับสไตล์การเล่นคือ ให้มันเนี่ยเป็นตัวคอยคอยเป็นตัวเชื่อมเกม คอยเป็นตัวแทงทะลุบอลให้กองหน้าอ่าก็แล้วแต่ก็แล้วแต่ทีมทีมของเราว่าเราเจอกองหลังประเภทไหนนั่นเองนะผมอ่ะส่วนกองหลังก็ให้เน้นสไตล์อ่ารัดรัดกุมสลับกับการ สลับกับการกดดันนะครับผมเพราะอย่างที่รู้ว่า กองหลังบาร์ซ่าค่อนข้างที่เป็นทีมที่กองหลังล้วนนั่นเองนะครับผมอ่ะก็ให้เล่นสไตล์รัดกุมสลับกับกดดันนะผมสำหรับว่าถ้าเกิดว่าเจอกองหน้าเขาแบบเล่นเล่นเกมแบบ แบบว่าเลี้ยงบอลจวนตัวแล้วเราก็กดดันเลยครับผมแต่ว่าเจอกองหน้าแบบเฮ้ยเจอกองหน้าฝั่งทีมเขาเป็นแบบสไตล์อ่าเลี้ยงบอลต่อบอลไปเรื่อยแล้วก็คุมโซนแล้วก็อ่านเกมครับผมว่าว่าเราจะทำยังไงอะเนี่ยครับแล้วดูจังหวะนี้เนี่ยครับอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดกองหลังเขารวบแล้วก็แทงทะลุบอลให้ไปเลยครับมันก็ทำให้กองหน้าได้ประตูมานะครับผมอ่ะนี่นี่ครับนี่คือข้อดีครับของแผนนี้คือว่ามีมีเกมรุกที่หลากหลายนะครับผมอ่ะทั้งทั้งการแทงทะลุช่องทั้งการต่อบอลแล้วก็การใช้ความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะนั่นเองนะครับผมอ่ะ กองเอาพูดถึงกองหลังก่อนว่ากองหลังก็เล่นเป็นสไตล์อย่างที่ผมบอกครับอ่ะแล้วแต่ว่าเราจะเจอกองหน้าของทีมฝั่งตรงข้ามประเภทไหนนั่นเองนะครับผมโอเคครับ อ่าสไตล์การเล่นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับแผนแผนของ Barcelona ในปีนี้นะครับโอเคมาดูไฮไลท์การทำประตูบ้างครับ จังหวะนี้อองลีก็หม่งครับหม่งโดยหัวที่ไม่ค่อยมีผมสักเท่าไหร่นั่นเองครับผมผมบางๆหม่งเข้าไปครับทำให้หม่งบอลได้แรงขึ้น <laughs> เกี่ยวเปล่าวะ มันโคตรมั่วครับผมโอเคครับมาดูจังหวะต่อไปเลยดีกว่านะครับผม เนี่ยครับจังหวะเนี้ยดูดูกล้องหลังครับแบบสองสามชั้นนะครับเราก็เลยเนี่ยครับทำชิ่งกว่าฟุตเคสส่งให้ชาบี้ครับชาบี้ส่งอองลีอองลีส่งชาบี้เบิ้ลคืนอองลีครับอองลีส่งเอโต้ครับเอโต้ส่งอิเนสตาครับดูครับก็ส่งเอโต้เอโต้ส่งอองลีครับอองลีก็ยิงอะไรครับเห็นไหมครับกล้องหลังกี่ชั้นก็ไม่อยู่ถ้าเกิดว่าเล่นแบบสไตล์นี้นะผมก็อย่างที่บอกว่าขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับผมสำหรับว่าเราเราจะเล่นเราจะเล่นแนวรุกยังไงแต่ก็มีให้เลือกถึงสามอย่างนั่นเองนะผมอ่ะ จังหวะนี้ก็ใช้ความสามารถเฉพาะตัว <laughs> ผิวเข้ามาก็ยิงเข้าไปครับเอโต้นี่เร็วแล้วครับลัมโบกินี่เป็นลัมโบกินี่ดีๆนี่เองครับสำหรับเอโต้ครับผมอ่ะนะครับถ้าเกิดเจอแบบเกมไหนแบบตันๆหน่อยก็ใช้ความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะบุกเข้าไปเลยครับแล้วจังหวะนี้เมสซี่ครับ ส่งมาถึงชาบี้ชาบี้ส่งเอโต้ครับเอโต้ส่งเมสซี่ครับยิงเข้าไปครับจังหวะนี้ก็เป็นการต่อบอลเร็วนั่นเองนะครับผมอ่ะ ค่อนข้างที่เป็นเป็นแผนที่มีเกมรุกหลากหลายนั่นเองนะผมสำหรับสามารถรับมือได้ได้ได้หลายหลายหลายรูปแบบนะผมสำหรับเจอเจอกองหลังหลายรูปแบบนั่นเองนะครับผมอ่ะ ก็เป็นข้อดีข้อหนึ่งสำหรับแผนนี้นั่นเองนะครับผมจังหวะนี้ครับเอโต้ครับเห็นเมสซี่ครับอยู่ข้างบนครับส่งให้ององลีครับองลีโยงครับใช้ความสามารถเฉพาะตัวอีกแล้วก็ยิงเข้าไปครับ นิ่มๆครับ สุดยอด สุดยอดไปเลยครับสำหรับลูกนี้นั่นเองนะครับผมเจอคลิปนี้ก็ค่อนข้างที่จะตันนิดนึงนะครับผมอ่ะก็เลยใช้ความสามารถเฉพาะตัวแม่งไปเลยครับ ดูครับ โยกมาเบียดเบียดไม่เข้าครับผมก็ยิงเลี่ยๆเข้าไปครับเสียมุมไปเลยครับ จังหวะนี้ครับนี่ครับกองหลังเขาลู่ครับก็ใช้ใช้ใช้ปัจจัยที่หนึ่งครับการการแทงบอลให้ให้ให้สำหรับโปรโตเล่นที่วิ่งสอดเข้าไปนั่นเองครับผมอ่ะ เนี่ยครับอย่างที่บอกครับ จังหวะนี้ครับอองลีครับโยกหนึ่งโยกสองก็ส่งให้เอโต้ครับเอโต้ส่งให้เมสซี่ครับเมสซี่เมสซี่หลอกก็ใช้ความสามารถเฉพาะตัวอีกแล้วก็ยิงเข้าไปครับ เสียมุมเลยครับซ้ายพิฆาตครับซ้ายพิฆาตอยู่แล้วสำหรับเมสซี่นั่นเองนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมดูว่าบล็อกหลังหักไปเลยครับ เลี้ยงเข้าไปยิงครับไม่ยากเย็นครับ จังหวะนี้เอโต้หลุดแล้วส่งส่งติดครับส่งให้เอโต้เหมือนเดิมเอโต้ส่งเมสซี่เมสซี่ส่งเรียบยิงเข้าไปครับ เรียบร้อยไปเลยครับ <laughs> งานนำชิ่งเร็วนะครับผมอ่าอย่างที่บอกว่าเป็นเป็นแผนที่ทำมีเกมรุกหลากหลายนั่นเองผมก็เป็นลูกสุดท้ายแล้วนะผมสำหรับอ่าคลิปนี้ก็ ก็มาสรุปข้อดีข้อเสียของแผนนี้กันเลยนั่นกันเลยนะครับผมอ่ะ ข้อดีคืออ่ามันมีเกมรุกหลากหลายนั่นเองนะครับผมสำหรับสำหรับใช้แบบต่อกรสำหรับกองหน้ากองหน้าสำหรับหลายๆทีมนะครับผมที่มาแบบกองหลังแบบ มาสไตล์มาสไตล์การเล่นได้เหมือนกันนะครับผมอ่าแล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งคือเรื่องกองหลังนั่นกองหลังก็ถือว่าเป็นข้อดีนะมันก็เสียเสียประตูเกือบทุกลูกเลยนะผมกองหลังบาร์ซ่าค่อนข้างที่จะ ต้องบอกต้องบอกว่าไม่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับผมอ่าข้อเสียก็น่าจะเป็นเรื่องกองหลังนั่นแหละแต่ว่าแต่ว่ามันก็ไม่ไม่ถึงกับว่าแบบต้องต้องเสียทุกนัดนะครับผมถ้าเกิดว่าเจอเราเราเล่นแบบมีสมาธิหน่อยก็บางทีบางนัดก็ไม่เสียนะครับผมอ่าแล้วก็เรื่องกองกลางกับกองหน้าก็ เนี่ยข้อดีก็อย่างที่บอกว่ามีเกมรุกกับแนวรุกหลากหลายนั่นเองนะครับผมอ่าส่วนข้อเสียก็ ก็น่าจะเป็นการการแนวรุกหลากหลายเนี่ยทำให้แบบว่าบางจังหวะบางทีเราอาจจะทำได้ไม่ดีพอนะครับผมก็ทำให้เสียบอลง่ายหรือแบบประมาณแบบไงอย่างเช่นแบบว่าเราใช้ความสามารถเฉพาะตัวเนี่ยแต่เราใช้แบบเราเราไม่ผ่านอ่ะเออโดนกองหลังตัดบอลได้เราเราก็เสียบอลใช่ไหมผมและอย่างที่บอกว่ากองหลังค่อนข้างเป็นกองหลังที่อ่อนด้อยอ่อนด้อยมากนะผมอ่ะ ก็เกิดว่าถ้าเสียบอลตรงกลางสนามก็โดนสวนโดนสวนทีเดียวก็น่าจะหายนะครับผมอ่ะเพราะกองหลังค่อนข้างที่จะแย่นิดนึงนะครับผมสำหรับแผนนี้แล้วก็ไม่ใช่แผนนี้ผมว่าใครที่เล่นบาร์ซ่าก็น่าจะรู้ดีนะผมว่ากองหลังมันค่อนข้างที่จะโล่นิดนึงนะครับผมนะต้องตั้งแต่ปูโยปูโยแขวนสตั๊ดไปก็ไม่มีตัวแบบชนควายตายที่ไหนเลยครับผมอ่ะ ก็ข้อเสียก็น่าจะมีประมาณนี้นะผมแล้วก็อีกเรื่องนึงข้อเสียคือ อ่าการ การต่อบอลเร็วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราต่อบอลเร็วเกินแบบแล้วหลายจังหวะเกินไปทำให้เขาเขาตัดบอลได้ก็ตัดบอลได้ตรงกลางสนามหรือตรงตรงหน้าแล้วเขาสวนกลับมาเนี่ยก็ก็หายเหมือนกันนะครับผมอ่ะก็นี่นี่นี่ข้อเสียของของแผนนี้นั่นเองนะผมก็คือสรุปง่ายๆคือรุกดีรับแย่นั่นเองนะครับผมอ่ะเกมรุกมีหลากหลายแต่แต่เกมรับค่อนข้างที่จะแย่นิดนึงนั่นเองนะครับผมอ่ะโอเคครับสำหรับแผน Barcelona สองพันสิบห้า สองพันสิบหก ก็เป็นประมาณนี้นะผมอ่าดูคลิปจบฝากกดไลค์กด subscribe นั่นเองนะผมฝากกดแชร์อ่าแล้วก็ ฝากติดตาม Facebook Fanpage ผมด้วยนั่นเองนะผมแล้วก็ขับผมครับ บี เอ็ม จี ที eSport ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมอ่ามาอยู่ครับผมมาอยู่ครับผมครอบครัวที่แสนอบอุ่นของผมเลยนะผมแล้วก็ขอบคุณน้องโอมชีมากๆเลยนะผมโปรโมทเฟซให้เขาอีกทีหนึ่งนะผมอ่า add friend ไปเลยโอมชีนั่นเองนะผมอ่าใน Facebook นะครับผมอ่าสำหรับวันนี้ไม่มีแล้วก็ ก็ก็ฝากกดไลค์กดแชร์อันนี้ตอนนี้กราบตีนจริงครับขอกดให้หน่อยนะครับผมอ่าโอเคครับสำหรับวันนี้ไม่มีแล้วก็ กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องๆทุกคนนะครับผมอ่ะแต่เดี๋ยวผมจะเกริ่นไว้ก่อนเลยว่าเดี๋ยวจะมีรายการใหม่มานะผมก็คือรายการแนะนำนักเตะแบบว่านักเตะแบบน่าใช้แบบนักเตะแบบมือแบบว่า ฟอร์มตัวจริงดีอ่ะอ่ามาแนะนำแบบว่าแพทหน้ามันมันก็น่าจะอัพใช่ไหมผมเช่นเช่นอย่างพวกอ่าเฮเดเคอะไรในในในฤดูกาลที่แล้วอะที่ฟอร์มดีๆใช่ไหมผมก็ผมก็จะมาแนะนำประมาณเนี่ยว่านักเตะตัวไหนแบบฟอร์มดีๆแบบว่าซื้อซื้อตุนเอาไว้ไว้แล้วแบบว่ารอ patch หน้ามัน up stat แล้วก็ราคาแต่ละตัวก็จะดีขึ้นเดี๋ยวผมจะมาแนะนำกันนะผมอ่ะโอเคครับสำหรับรายการใหม่ของผมนะครับผมอ่ะแล้วก็สำหรับวันนี้ไม่มีแล้วก็ขอกราบ กราบสวัสดีเพื่อนๆน้องทุกคนนะผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ